โอ้บ่ทา มีหยังน่ะบ่ทาจะเฮ็ดหยังอะน่ะ โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือน น้องแก้วเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ มาเบิ่งเนาะ พอเมื่อวานนี้ทางเฮาก็ได้เอาเครื่องเอาของให้ทาง น้องแก้วเพิ่นเนาะแล้วก็ไม้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็พอดีว่าทางไอ้สั่งเฮาเพิ่นก็มากบไม้เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อว่าเพิ่น กบไม้ไปฮอดไสแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันโดย พ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังเหลาไม้แตดๆอยู่ <laughs> โอ้ดาวได้จักแผ่นเด้ โต กบแล้วล่ะบ่อ้ายตัวนี้น่ะ งามแท้นี่ เอาสบายดีได้อ้าย <laughs> เด้อ โอ้ สบายดีได้พุทธ แล้วล่ะบ่นี่นะอ้าย แล้วละโอ้ อืม
ให้พูดมาผู้เดียว
เออ <laughs> สองคนนี่บ่มาพี่น่ะ
แม่
อ๋อ
มาสองคนดูคุณสองคน
อ๋ออยู่พุ่นเฮ็ดเวียกไปฮอดไสแล้วอ้อมตาข่ายแล้ว
อ้อมตะข่ายนี่
อ๋อ โต โอ้
สองคนเลยบ่
<laughs>
สบายดีเด้อไอ้พุทธเด้อ
โดยสบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อไอ้เด้อโดยทางพุ่น
สบายดี
เด้อ
เด้สบายดีเด้อ โดยโดย
<laughs>
เออ โดยโดย
สบายดีทั้งบ่าวทานำเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อ
เด้อ ได้บ่าวทาเจ้า บ่ลองมึงบ่บ่าวทาเคยดาวบ่นี่
เดี๋ยวให้เพิ่นลองเบิ่งก่อนสมุกอย่าเข้าเนี่ยเพิ่นเนาะ
อย่าไปเฮ็ดของเพิ่น
ได้จักแผ่นแล้วก็นี่
ห้าหกแผ่นนี่แหละ
โอ้
อืม
ห้าหกแผ่นนี่แหละ
จักแผ่น
หากะมากบบ่อ้าย
หากันมาเช้านี้
โอ้โดยโดย
หาก็เริ่มเช้านี้แหละ
อืม ป้าเป็นมือสองมือเพิ่นได้เนาะเฉพาะกบไม้นี่
เป็นไงอ่อนอยู่บ่ไหมนะ
แม่นอ่อนอยู่
อ่อนอยู่เนาะ
กบคักอยู่บ่
แม่น ก็ธรรมดาอยู่
ม่วนอยู่บ่
อืม
บ่แข็งบ่
เพราะว่าไม้
คันว่าซื้อในห้างนี่กบยากได้ไม้มันแข็ง
แม่น
ไม่มันน่ะตายแล้วสมุกเลย
มันตายยังได้เป็น
แม่มันห่าว
อันนี้ยังมันยังดิบอยู่บ่
อยู่นี่ แม่นยังดีบอยู่ไม้
โอ้
เพิ่งจะออกจากโรงเรือยมันหมาดเนาะ <laughs> โอ้คักอยู่ค่ะ
อืม อันนี้เป็นไม้หยังก็ไอ้นี่นะ
มันจะคาม
มันจะคาม
ไม่
ไม้อันที่ แมงมันอยู่นะสมุกเปิ้นห้องแมงหยังก็ไอ้พุทธ
แอดบ่
แม่น
แมงแอดบ่แมงแอดเนาะ
<laughs> แมงแอด
ก็ยังรู้คือกัน
โดยโดย
<laughs> แมงคาม
ไม่ครับ
นี่ครับ
แมงคาม
บ่แม่นแล้วไม่ครับเนาะ
โดยโดย
บางต้นก็อยู่
เออ
ประมาณจักมื้อไอ้พุทธ กาไว้
มือเดียวมือเดียวบ่ไอ้พูดว่ามือเดียว
ป้า
มื้อเดียวป้าเตอ
บ่ว่าปานนั้นดอก
มือเดียวนี่ยอมได้สาวมุกกันเนาะ
อันสามุก
ก็เบิ่งไปนี่แหละ
ถ้าคืออันว่าเพิ่นกบแล้วมื้อเดียวนี่ พอถ้าสิเสียเป็ดให้เพิ่นตัวหนึง
<laughs> อย่าอย่า
ถ้าเพิ่นแล้วมื้อเดียวแล้วมื้อนี้นะ ขอยยอมเพิ่น
บ่าวทาอย่าไปหาเฮ็ดเด้อเจ้านายพวกชายโด11
เอาว่ายกโป้คนหนึ่ง
ประมาณ
12โมงบ่ได้อยู่บ่นอนได้เด้อ
สองมื้อแล้วสิประมาณได้อยู่สองมื้อ
ข่อยก็เว้าแนวมันเป็นไปบ่ได้เนาะ
<laughs> โยว่าบ่ได้ได้บ่าวทาเนาะสู่ตายยันเป็ดเด้อซะ
เนาะอ๋อ
บัดกบเลิกดื่นก็บ่
เนาะ
ว่า
ได้อยู่บ่ได้นอนเนาะไต่โคมอยู่ป้า
มันเอามาช่องเครื่องก็เลิกกันได้ป่ะ
<laughs> เด้อ
แต่จริงก็บ่แล้วดอก
อืม
โดยโดย
กบตัวเดียวบ่
กบตัวเดียวเนาะเปลี่ยนกัน
อืม ต้องบอกให้ไอ้สร้างเพิ่นเพิ่มกบมาอีกเด้อตัวหนึง
แม่น พวกอูชะนี่สามมุกเว้ย
<laughs> เอ้ย
เปลี่ยนกันนะผู้หนึ่งก็นั่งท่า
ฮอดอัน
เปลี่ยนกันเนาะ
ผู้หนึ่งมากบ
เปลี่ยนกันกบเอา
<laughs>
แม่น
ใครดอกเพิ่นอยู่เฮือนอันญาติพี่น้องเพิ่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มันห่มอยู่เนาะ กบนี่มัน
มีแต่เอาคนกันเองเนาะมานี่เนาะ
โดยแต่ไอ้แก้วเขาเพิ่นมาแล้วบ่
อืม
เพิ่น
เพิ่นมาเบิ่งอยู่บ่
คือว่าเพิ่นอยู่ตลาด
อ๋อ
ชะโนเพิ่นเมื่อบ้านแรงวันนี้
โดยโดย
ได้โทรหาเพิ่นว่า
เมื่อหาสีภรรยาบ่
กบไหมบ่หรือว่าใดเพิ่นว่าไปกบรถเพิ่นว่า
อ๋อโดยโดย้
โอ
โอ้เพิ่นก็จากมื้อนี่นะเพิ่นก็ขาด เป็นทิศเด้เนาะ
ว้า
เนา
เออ
มีแต่คนโสดนี่แหละ
โดยเนาะ
เว้าสิเจ้าขาคนโสดทั้งเป็นได้บ่ทายตาเจ้าก็สร้างเว้า
กับบ่ติเพิ่นแหล้วเนาะ
เมียก็บ่ได้นำ
แทน
โดยโดย
คนแน่เนาะ
ยังแต่ไอ้พุทธนี่แหละเนาะจักสิหาแถวใดให้เพิ่นนี่
เด้อ
อยู่ในบ้านนี่มีอยู่บ่เนาะ
โอ้ไอ้สิตาลก็โสดคือกันได้น่ะ
มีอยู่บ่ โอ้ยใครอีกแล้วเนาะ
หาให้เด้อหาให้เด้อ
โดยโดย
นะ
โดย ใครดอกคนโสดสมุกเอ้ย
เด้อ
บ่ค่อยอยากเมือบ้านปานใด
แม่น
โอ้ย ตั้งหน้าตั้งตากับงานอย่างเดียวแล้ว
โดยโดย
สู้อย่างเดียวนี่แหละ
ก
เอาแต่งาน
บเบิด 2 ล้านได้บ่ไอ้พุทธ
บ่ด้านเดียว
ด้านเดียว
ล้านเดียวบ่
แม่น
อ๋อโดยโดย ล้านเดียวเนาะ คักอยู่ดอกพี่น้อง อ๋อ
อ๋อปรับนำได้สมุกเอ้ย
หืม
อันโตดำๆอันนั่นน่ะเพิ่นปรับได้ปรับให้มันเข้าบ่เข้าเด้
แม่นบ่
โอ้โดยโดย
ป้างามได้บ่ทา โอ้
เอาไปได้
ลายอ้อยอยู่
อ้อยอยู่
คักจับ
เอาสีทางให้คักเนาะ
<laughs>
ทาสี
โอ้ทาสีให้คักนะ
อ๋อมีเลย
ขี่หลาย <laughs> บ่ต้องโอ้ ก็เป็นเฮือทรายเอามาวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขี้ร้ายใหม่นี่ ขี้ร้าย
<laughs>
มีแต่แง่เนาะ
มันเปียกเด้
บ่ยังรีบอยู่เด้
โอ
อืม้
เพิ่นกินหลาย
โอ๋อเรียบร้อยเนาะ
งามได้บ่ค่ะ อ๋อใส่สีนี่ให้งามได้นี่นะ
ทาสียังงามเนาะ
ของแผ่น
มันคักเบิ่ง
ปีนก่อน
อ๋อสองแผ่นเนาะ
ปีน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  สองกับสาม
สองแผ่นเนาะติดกัน
เขาเลื่อยเขาบ่ให้มันตก
ลองมาสมุกเจ้าบ่ลองมา
ขอย่าน
ย่านนี้
ย่านกบกินมือ <laughs> แต่กาเพื่อกินแต่กบกินเดือนนะย่านกบกินมือ
อันนี้มันกบมันต้มบ่
<laughs> อย่าได้กบนี่มันคือกบเป็นโตเด้
บ่คือกบอยู่ฮู้ได้เนาะ
<laughs> มันจะสิร้องมาว่าค่ะ เออ
ลองครับผม
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดน่ะคือคักแล้วว่าค่ะเดี๋ยวนี้
หาก็ได้เก็บแผ่นเนาะ
ลายงาม
ฟังเนาะ
ไม่ร้อยแผ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สมุกเอ้ยเฮ็ดอันนี้ต้องแอวอ่อนๆนะมาผมเจ้าเบิ่ง
อ่อนเนาะ
เบิ่ง
แม่นบ่ว่าค่ะ
แอวแข็งก็บ่ได้อีกเด้
<laughs>
เจ้าเบิ่งเพิ่นต้องแอวอ่อนๆนะสมุกเอ้ย
ຂີ້ຄາຍແຫຼະ.
ຂີ້ຫຼາຍເນາະ ໄມ້ດິບສາວມຸກເອີຍ.
ອັນນີ້ຄືກຽມເລົາ. ຮຽບຮ້ອຍ.
ຄັກແທ້ເຮັດເນາະ.
ຊົ່ວໄດ້ແບບມາແບບສົດໆໄດ້ ເພິ່ນມາໄດ້.
ຕອນແລງນີ້ພໍດີລາວຜູກເປນອນຢູ່ນີ້ ກົບໄປນຳເລີຍ ທາງສາວມຸກເຮັດໂອ.
ເອົາເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ຢູ່ພຸ້ນຈັ່ງເປັນຈັ່ງໃດຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ນ່າ
ບໍ່ແລ້ວ
ບໍ່ແລ້ວດອກ ເພາະວ່າສອງຄົນຢູ່ຫັ້ນ.
ໂອ້
ນີ້ເຫຼືອສອງຄົນເນາະ.
ຕົວລັກສັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຕົວລັກສັ້ນ
ປ່ຽນຊື່ໃໝ່ແລ້ວ.
ຊື່ໃໝ່ບໍ່?
ປ່ຽນຊື່ໃໝ່ ຕົວລັກສັ້ນ.
ເອີ ເພິ່ນພາເວົ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ປ່ຽນແລ້ວ ບໍ່ເອົາຊື່ເກົ່າ.
ບໍ່ເອົາບໍ່?
ເພິ່ນປ່ຽນຊື່ເກົ່າບໍ່?
ຊື່ໄອ້ແປະ.
ໄອ້ແປະ. ໂອ້ຍ ຕັ້ງຊື່ໃຫ້ລາວອັນໃດກໍພໍແລ້ວເນາະ.
ແປະ ໂອ້ຍເນາະ.
ລາວຮ້າຍຈະໄດ້ຫະ ເຈົ້າໄປປ່ຽນຊື່ລາວ ໂອ້ຍ ລາວຮ້າຍ.
ຫຍັງຫັ້ນນະ ບໍ່ທາ.
ຂ້ອຍຊິລອງເບິ່ງເດີ
ໂອ້ຍ ເຮັດໄປທີ່ທຸແລນ ກົບເພິ່ນຕາຍນະ ບໍ່ທາ. ເຈົ້າວ່າຈະໂຕເທົ່າໃດແພງກວ່າກົບອັນນັ້ນໄດ້ຫັ້ນນະ. ກົບອັນນັ້ນເປັນ 10 20 ພັນໜຶ່ງໄດ້ຫັ້ນນະ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍ ສາວມຸກເອີຍ ທາງ
ບ້າເຈົ້າຊິໄປ
ເບິ່ງໃຕ້
ໄປບໍ່ມາກິນ.
ຈັບມີຕະຫຼອດເດ້ເນາະ.
ຊາຍມັນ
ນີ້ ຈັບບໍ່ນີ້?
ມີຕົວລັອກ.
ເອີ ປະຊາຍ.
ໂອ້ ບໍ່ທາ. ມີຫຍັງນະ ບໍ່ທາ ຈະເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ໂອ້ຍ ເຮັດແອວແຂງກະດໍ ມີຫຍັງອັນນັ້ນ?
ບໍ່ໄດ້ສາວມຸກເອີຍ.
ບໍ່ຄື ບໍ່ຄືວ່າທາ ແອວເຈົ້າບໍ່ແຂງ ອັນນັ້ນແອວເຈົ້າບໍ່ອ່ອນ.
ແມ່ນ ແອວແຂງ.
ໄອ້ພຸດລະແອວອ່ອນໄດ້ ລາວເຮັດໄປນະ ໄປນຳກົບເລີຍລາວເຮັດ.
ແມ່ນ.
ມາເຈົ້າໂລດເກເລເກເລຢູ່. ບໍ່ ຂ້ອຍຢ້ານ ຢ້ານກົບຕາຍ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ໂອ້
ດຽວມັນສີນັ້ນຂອງເພິ່ນນະ ສາວມຸກ.
ໂດຍ ໂອ້ ບ່າວຖາເຮັດໄປທົ່ວທີບທົ່ວແດນໄດ້ຂອງເຈົ້ານີ້. ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງລູກຫຼ້າຂ້ອຍ. <laughs> ສັງເກດເບິ່ງແອວເພິ່ນເດີ ໄປເດີ. ເຫັນບໍ່ວ່າຖ້າແອວເພິ່ນອ່ອນເດ້ ແມ່ນເພິ່ນເຮັດຄືເຈົ້າມື້ນີ້ ຂີ້ກົບເພິ່ນນະ ໄຫຼບຶ້ນໆອອກ ເຈົ້າເຮັດແມ່ນຊິມີຂີ້.
ຄັບ.
ເອົ້າ. ລົບໄປລົບມາໄດ້ບໍ່ຖ່າຍ
ລົບໄປລົບມາເນາະ. ເອົ້າ ມັນແຕກກໍແຕກໄດ້ເນາະ.
อันนี้ให้ยังสิเลาข้างอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะข้างมันนี่ยังสิเลาอยู่เด้อเนาะ พอเพิ่นยังสิเก็บรายละเอียดอีกอยู่เทื่อนึง
เนาะ
พูนได้แมทเรียบร้อย
บ่งามปานใด
เอาแล้ว
งามแล้วทำนี่แหละ
ต้องให้งามได้
บ่งามก็งามแหล้วเนาะต้องให้มันผ่านเลยเนาะ
งามแล้ว มันผ่าน
คักๆแหละ
เป็น
สองบ่
มันบ่ผ่านก็แล่นผ่านเอาบ่สมุก
โอ้ยบ่ได้ได้
มันบ่แพงที่แล่นผ่านเอาบ่ได้นะ
<laughs> บ่คือได้ว่าถ้าให้อย่าไปหาเฮ็ดเด้ <laughs>
ต้องผ่านนะกันได้เห็น
เจ้าบ่อยากลองบ่สมุก
เอาบ่ว่าถ้าข้อยบ่จักข้อยสิเปิดกบ
เอ้าเจ้าก็กดอันนั้นเด้สมุกแม่นเอาขึ้นไปป้าตรงนี้แม่นไงลองบ่
แม่น บ่
มันบ่ได้ดอก
นี่สมุกฮะ เห็นบ่
เพิ่นเฮ็ดคือว่าคักๆเนาะ
เนาะ
ทางน้องแก้วเพิ่นก็บ่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเข้าโรงเรียน อ่ะโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวทางสาวมุกดาก็ สิได้ไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้เพิ่นก่อนเด้อบัดนี้เนาะทางสาวมุกดาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี